เวอร์แพลนแลนสไลด์สามเกลอสูตรใหม่ละลายไวกว่าเดิม ชาวสวนชาวนาชาวไร่บอกใช้แล้วถูกใจดอกผลใหญ่เหลือเกิน พี่น้องไทยช่วยกันใช้อินทรีย์พี่น้องไทยช่วยกันใช้อินทรีย์ผลผลิตมากมี แถมปลอดภัยเหลือเกิน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเพื่อนรักนักการเกษตรครับวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนมาติดตามผลการทำงานของ3เกลอเวอร์แพนสูตรใหม่ นวัตกรรมแห่งโลกนี้ครับที่สำคัญประกอบไปด้วยเวอร์แพนอะมิโนเวอร์แพนไคโตซานสูตรโอลิโกแซคคาไรด์ใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจ และสารปรับปรุงดินตราหญิงเกษตรครับวันนี้เราอยู่ที่หมู่ 12 ครับบ้านในไร่ตำบลบ้านซ่องอำเภอเวียงสะจังหวัดสุราษฎร์ธานีสวนแห่งนี้นะครับเป็นสวนทุเรียนหมอนทอง 120 ต้น อายุของเขานั้นนะครับ 8 ปีแล้ว เจ้าของสวนเขานั้นจบด้านที่ปรึกษาวิศวกรรม แล้วก็กลับมาปลูกสวนแห่งนี้นะครับเมื่อปี 2560 เพราะบอกว่าอยากจะมาใช้ชีวิตอยู่ในสวนที่ต้องการเป็นสวนอินทรีย์ 100% เมื่อก่อนหน้านี้นะครับก่อนที่จะเจอ3เกลอเวอร์แพนนวัตกรรมใหม่เนี่ยเมื่อตอนอายุทุเรียน 7 ปีนะครับเขาก็ใช้อินทรีย์เคมีมาตลอดก็ได้ผลผลิตมานะครับประมาณสัก 3 ตันนะครับแต่ว่าออกแค่ 40 ต้นนะครับปีนี้ครับ ทุเรียนอายุ 8 ปี มาทำใบตอนเดือนพฤศจิกายน 2567 ใบที่ 2 แล้วก็พบว่าโอ้โห ทุเรียนของเขาเปลี่ยนแปลงไปมากมาย ประกอบไปด้วยเรื่องของใบก็ดีขึ้น ดอกก็เต็มผลก็มา 120 ต้น ออกดอกทุกต้นนะครับที่สำคัญออกดอกแล้วได้ผลผลิตที่ดีด้วยสวยงามสมใจนึกนะครับได้มาปีนี้เขาคาดการไว้ถึง 9 ตันด้วยกัน จากการที่มาใช้3เกลอเวอร์แพนนวัตกรรมใหม่ เป็นอย่างไรนั้นมาพบกับเจ้าของสวนและที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ทั้งสองท่านครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ ท่านแรกเจ้าของสวนแนะนำตัวได้ครับ
ครับผมชัชวาลเดชารัตน์นะครับ ชื่อเล่นชื่อต้อม
ครับขออนุญาตเรียกว่าพี่ต้อม
ครับผม
นะครับผมอีกท่านหนึ่งที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์เรียนเชิญครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมสุดนิพนธ์บุญเกลี้ยงครับ พี่พลครับ
พี่พลครับเหตุอันใดถึงพาผมมาดูสวนของพี่ต้อมครับ
ครับ เพราะว่าใช้ผลิตภัณฑ์ชุดคู่หูมหัศจรรย์แล้วนะครับไปประทับใจคือต้นทุเรียนตอบโจทย์กับผลิตภัณฑ์นะครับ มันดีทุกอย่างนะครับ ผลก็ดี ใบก็ดี สภาพดินก็ดีนะครับ
ดังนั้นพี่ต้อมครับในฐานะที่พี่ต้อมเป็นเจ้าของสวนก่อนที่จะมาประกอบสัมมาอาชีวะด้านเป็นเกษตรกรเนี่ย
ครับ
ตอนนั้นไปประกอบอาชีพอะไรมาก่อนครับ
อ๋อผมจบวิศวกรเครื่องกล แล้วก็ทำงานในด้านก่อสร้างมาตลอดตั้งแต่ปี 37 38 แล้วก็อยู่ในเรื่องของที่ปรึกษามาตลอด
โอ้
แล้วก็ล่าสุดผมจบที่พัทยาเหนือปี 60 พอจบสายงานผมก็กลับบ้านเลย
หมายความว่าเราเลิกงานที่ไซต์งานถูกไหมครับ
ครับ
ตอนนั้นก่อสร้างอะไร
ผมก็ลาออกมาเลย
เหตุอะไรถึงทำให้เราลาออกครับ
คือรู้สึกว่าเราอิ่มตัวแล้ว เราจะมาอยู่กับธรรมชาติกลับมาอยู่บ้าน
ครับ
แล้วก็ พ่อก็ไม่มีแล้วตอนนั้น
ครับ
แล้วก็ ไม่มีใครสืบสานต่อ
อ๋อคุณพ่อทำสวนทุเรียนมาก่อน
พ่อก็ทำอยู่ข้างบ้านแต่ตรงนี้เมื่อก่อนเป็นสวนยางพารา
อ๋อ
ครับผม
แล้วตอนนี้ที่เราเริ่มปลูกครั้งแรกนั้น เราคิดว่าเรามีความรู้ด้านทุเรียนขนาดไหนครับ
คือความรู้ก็เคยเห็นพ่อเขาทำมาก่อนตอนที่เราเล็กๆเด็กๆอ่ะ
ครับ
พ่อแกก็ทำสวนมาตลอด
เรียกว่าความรู้นั่นมันก็ฝังอยู่ในหัวใจของเรา
ครับผม
ว่าอยากจะทำแบบนั้นนะครับ
ครับ
ตอนนั้นพี่ต้อมทำอย่างไรครับถึงทำให้สวนของเราเริ่มต้นด้วยการปลูกแล้วบำรุงดูแลรักษาอย่างไรที่เรียกว่าธรรมชาติครับ
คือผมจะไม่เน้นเคมีอะครับอะไรที่เป็นธรรมชาติก็เอามาใช้หมดเริ่มต้นที่ผมปลูกนะตอนที่ขุดหลุมอะผมลองท้องด้วยขี้วัว1กระสอบบางคนก็ว่าใส่ขี้วัวแล้วทุเรียนตายเนี่ยก็ผมไม่มีตายสักต้นหนึ่ง
ครับ พอเริ่มมีผลผลิตอะไรก็มันออกมาดีไหมครับต้นของเราดูแลแล้วมาสวยงามอย่างไรบ้างตอน
ก็นี่แหละก็ประมาณนี้เลยเพราะว่าที่ทำมาผมก็ทำอยู่คนเดียว
นะฮะ
ก็ดูแลคนเดียวแต่งคนเดียวฉีดยาก็ฉีดคนเดียวเมื่อก่อนมันเราฉีดน้อยไงเพราะเราก็ไม่ค่อยเน้นเคมีเห็นมีใบเป็นโรคเราก็ฉีด
โอ้ โอ้ อ๋อ
ประมาณนั้นก็ไปผมไม่ค่อยรู้จักเรื่องยาหรอกผมไปที่ร้านขายยาไปถึงก็บอกว่าเนี่ยใบเป็นแบบนี้เขาก็จัดมาให้ผมก็มาฉีด
ครับ ได้ผลผลิตครั้งแรกตอนอายุเขากี่ปีครับ
6 ปีก็ได้แล้วนะแต่ว่าได้ไม่เยอะเป็นไม่กี่ต้น
อ๋อ อ๋อ
ต้นที่สมบูรณ์มันก็เป็นพอปีที่7ก็เป็นประมาณสัก 30-40 ต้น
จาก120ต้นนี่นะ
ครับผม
เป็นประมาณ40ต้นถูกไหมครับ
40 ต้น
40ต้นตอนนั้นนะครับเราก็บำรุงดูแลด้วยอินทรีย์เคมีด้วย
ใช่ครับ
รวมกันทั้งอินทรีย์ทั้งเคมีถูกไหมครับ
รวมกัน ครับผม
แล้วตอนนั้นได้ผลผลิตมาสักเท่าไหร่ครับตอนอายุ7ปีอะ
ก็ประมาณนั้นก็ประมาณ3 ตันได้
3 ตัน
ประมาณ 3 ตัน
ออก40ต้นได้มา3ตัน
ครับ
ผลผลิตดูแล้ว ดีใจขนาดไหนครับ
ก็ตอนนั้นราคาก็ไม่ต่ำกว่า100ก็โอเคอยู่
ดีใจแล้ว
ดีใจแล้ว
โอ้โห ผลผลิตของเราเรื่องโรคเรื่องแมลงอะไรก็ไม่รบกวนมาก
ก็พอมีบ้าง
พอมีบ้าง
ครับผม
ก็ดูแลกันมา
ดูแล
แล้ว มารู้จักกับพี่พลเนี่ยพี่พลเขาแนะนำอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องของ3เกลอเวอร์แพนนวัตกรรมใหม่สูตรใหม่นี้ครับ
พอดีพี่พลแกเข้ามาที่บ้านแกก็บอกว่าเอ้ยลองใช้ตัวนี้ดูว่ามันเป็นอินทรีย์พอคำว่าอินทรีย์เนี่ยผมก็โอเคเลยอะเพราะผมเน้นมาทางนี้อยู่แล้วก็ลองใช้มาตั้งแต่ตอนนั้นเลยผมเริ่มทำตอนที่ใบสองอะพอมาเจอตัวนี้ผมก็เริ่ม
ครับ เดือนไหนครับใบสองตอนนั้นอ่ะ
ประมาณตุลาพฤศจิกานี่แหละครับ
อ๋อเขาใช้สูตรใหม่มาเลย
ครับผม
ตั้งแต่นั้นทำใบสอง
ใช้สองตัวนี้มาตลอด
แล้วหญิงเกษตรได้ใช้ร่วมไหมครับ
หญิงเกษตรก็เป็นปุ๋ยทางดินเราก็ใส่ร่วมกัน
อ๋อก็ใส่ร่วมกันมาด้วยเลย
ครับ
ตอนนั้นเห็นอะไรที่เปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมจากที่เราเคยทำแบบเดิมๆบ้างครับ
ที่เห็นก็คือใบอะใบจะดีมากใบสวยใบดำใบเป็นมัน
ทอตอนเป็นดอกล่ะครับ
ตอนเป็นดอกนี้ออกมาเยอะมากเลยตอนเป็นดอกแต่ว่ามาเจอภาวะตอนที่ฝนตกหนักมันก็มีร่วงบ้าง
อ๋อ ร่วงบ้างแต่ก็เหลือดอกไว้ให้เราได้เชยชมกับ
นั่นคือธรรมชาติ ครับ นี่ดอกที่เหลือตามที่เห็นนี่แหละ
ก็ตามเป็นผลนี่นะ
ครับผม
แล้วพอเป็นผลเนี่ยลักษณะผลเนี่ยที่ดูตามที่เราเห็นเนี่ยครับแต่ละต้นเนี่ยมันออกมาทั้งหมดเนี่ยมันออกมาทั้งกี่ต้นครับ
ออกทุกต้นเลยครับเป็นทุกต้นเลย
ทุกต้นเลย
ครับ
นี่อายุ8 ปีเป็นทุกต้นเลย
ครับ
เราให้ผลสักกี่ผลต่อต้นครับเนี่ย
นี่ที่ผมเฉลี่ยก็ประมาณ 30-40 ต่อต้น
โอ้โห
แต่บางต้นก็70นะที่ผมเคยนับ
มีต้น70ด้วย
ครับ
แต่เราเฉลี่ยแล้ว
เลยเราเฉลี่ยแล้ว
ประมาณ40ผลต่อต้น
ครับผม
แล้วออกทั้งหมด120ต้น
ครับ
แล้วลักษณะของผลเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
2-3 วันที่ผ่านมานะพ่อค้าซื้อทุเรียนนะเขาเคยเข้ามาดูเขาบอกว่าผลสวยมากพื้นสวยภูขึ้นดี หนามเขียว แล้วก็ลูกไม่ใหญ่มากไม่จัมโบ้เหมาะสำหรับลงกล่อง
เรียกว่าได้เกรดเลยนะ
ครับผม
AB ก็ว่าได้
ได้ครับประมาณนั้นได้
เลยนะ ประมาณนั้นได้
ครับ
ถือว่านี่ทำให้เรารู้สึกว่ามันมาถูกทางแล้วกับอินทรีย์ที่เราตั้งไว้กับหัวใจของเราถูกไหมครับ
ครับครับ
แล้วอย่างนี้ครับรสชาติของมันเนี่ยจะเป็นยังไงครับโดยธรรมชาติของเขาเนี่ย
ถ้าเขาบอกว่าถ้าหนามเขียวนี้รสชาติมันจะอร่อย
มันบ่งบอกตั้งแต่เป็นหนามเลย
ครับแล้วอันนี้เปลือกบางด้วยนะครับ
นี่เราได้ตัดลงมาดูบางส่วนแล้ว
ครับไอ้ที่มันลูกที่เป็นหนอนนะมัน
ร่วง
หล่นมาใส่ลูกอื่นแล้วมันร่วงมา
ครับ
ก็เอามาผ่าดูเปลือกบางมาก
โอ้ก็นี่หนามบ่งบอกทุกเรื่องเลย
ครับ
ว่าเปลือกบางรสชาติก็จะดีนะครับแล้วที่สำคัญครับออกทั้งหมด120ต้นถ้าต้นละ40ผลเนี่ยนะครับเฉลี่ยปีก่อนนี้เราได้มา3ตันถูกไหมครับ
ครับ ครับ
ตอนนั้นเราได้เงินมากี่แสนกันครับ
ประมาณ 200,000 เกือบ 300,000 บาท
เพราะตอนนั้นราคาแพง
ใช่ครับ
ปีนี้ราคาทุเรียนเป็นไงครับ
ยังอยู่ประมาณ100อยู่
100อยู่ก็ถือว่าโอกาสเนี่ยดีมากแต่ปีนี้เราดีใจไหมครับที่มันขึ้นมาจาก3ตันปีนี้9ตัน
ครับ ปีนี้ก็ประมาณ ไม่ต่ำกว่า10 ตัน
10 ตันนะโอ้
ครับ 10 ตันเลย
นี่10 ตันเลยเหรอ
9 ตัน 10 ตันนี่แหละครับ
9 ตัน10ตันนะโอ้โหปีนี้เลย9ตัน10ตันเลยนะครับ
ครับ ครับ
ให้เห็นว่าพลังของอินทรีย์ที่ร่วมกันในการที่ดูแลรักษาต้นทำให้ผลผลิตของเรามาถึงขนาดนี้เมื่อก่อนนะเราใช้ด้านของเคมีร่วมกับอินทรีย์นะครับแล้วก็ใช้ไปตามที่ร้านเขาบอกมาถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ร้านบอกมาเท่าไหร่เราก็ใช้เท่านั้น
ใช้เท่านั้น
มันยุ่งยากไหมครับตอนนั้นยุ่งยากไหม
ยุ่งยากมากครับเพราะตอนนี้ผมซื้อมาเป็นลังเลย
โอ้ไอตอนที่อยู่ตอนนั้นน่ะนะ
ไม่ตอนนี้ตอนที่ใช้เวอร์เพนเนี่ย
อ๋ออันนี้ไม่ยุ่งยาก
ไม่ยุ่งยาก
มันง่ายไหมครับใช้ง่ายไหม
ครับ ใช้ง่ายครับก็ซองหนึ่งน้ำ 1,000 ลิตร
ครับ
ใส่ทีเดียวเลย
อ๋อแต่ถ้าสมัยก่อนตอนที่เป็นเคมีนั้นเรา
ต้องมาตวงอยู่
วุ่นวายไปหมด
ครับ
ใช้หลายอย่าง
ใช้หลายอย่างใช้หลายตัว
อ๋อถ้าใช้หลายอย่างนี้ก็เรียกว่าความยุ่งยากถูกไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วคนที่มาทำการเกษตรยุคใหม่ๆเนี่ยก็อยากต้องการความสะดวกสบาย
ใช่แล้วก็เรา
ใช้แล้ว
save ของตัวเองด้วยไงเพราะนี่มันเป็นอินทรีย์
อ๋อ คือร่างกายเราไม่ต้องไป
เพราะว่าเราฉีดเองทำเอง
ครับ
เราก็ save ร่างกายของเราไปด้วย save ไปในตัว
ครับ
ครับ
โอ้โห นอกจาก save ไปในตัวแล้ว ด้านต้นทุนเรา save ไหมครับ
save ครับ เพราะว่าเราฉีดเองหมด
ฉีดเองหมด
ทำเอง
ทำเอง
ครับ
แล้วราคาของ
แล้วก็ราคานี้ก็ไม่แพงมากลิตรละบาท
โอ้นี่คำนวณเสร็จเลยนะครับว่าลิตรละบาท
ครับ
แตกต่างกับเมื่อก่อนเลยนะครับ
ครับ
เพราะว่าเมื่อก่อนมันเป็นยังไงครับ ถึงมาบอกสรุปว่าลิตรละบาทเอง
ก็เนี่ยแหละก็ซองหนึ่งประมาณนี่แหละ ประมาณ1,000 บาท ก็ลิตรละบาท
ก็ลิตรละบาท
ครับ
อ๋อ1,000 ลิตรก็เท่ากับลิตรละบาท
ครับ
ก็ได้ประโยชน์เราใช้ซองนี้ทั้งสวนเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
120 ต้นนี่นะ
ครับ
คู่หูเนี่ยโอ้โหแล้วทางดินนี่เราใส่กี่กิโลครับ
ทางดินก็ประมาณ2 กิโลถึง2 กิโลครึ่ง
ต่อกี่วันครับ
เดือนละครั้ง
เดือนละครั้ง 30 วันครั้ง
ครับ
ก็ให้เห็นผลผลิตอย่างนี้
ใช่ครับ
ดังนั้นต้นทุนถ้าเราโดยสรุปว่าเมื่อก่อนเราใช้100 บาท ปัจจุบันนี้เราใช้ไปสักเท่าไหร่ครับ
ก็ผมคิดว่าสัก70
70 บาท
ครับ
ก็ลดลงไป 30% ถูกไหมครับ
ใช่ครับ ครับ
ก็ถือว่าไม่ธรรมดาสำหรับนักการเกษตรที่เรียกว่ากลับมายังบ้านเกิดเมืองนอน เพื่อมาดูแลความสุขส่วนตัวที่ไม่ได้รับผลกระทบจากเคมีนะครับอยากอยู่แบบอินทรีย์100%อย่างนี้ก็ถือว่าไม่ธรรมดา อยากจะบอกเพื่อนพ้องที่เขากำลังเป็นแบบเราอยากกลับมาสู่ธรรมชาติ อยากเป็นอินทรีย์100%อย่างไรครับพี่ต้อมเรียนเชิญครับ
ก็ถ้าสนใจทางอินทรีย์ก็ตัวนี้แหละครับ ดีที่สุดแล้วที่ผมลองใช้มา ผมเมื่อก่อนผมก็ลองมาเหมือนกัน แต่พอมาเจอตัวเนี้ยมันง่ายสะดวกต้นทุเรียนก็ไม่ป่วยนะครับ
สรุปได้ใจความแล้วก็หนักแน่นตามคนที่ใช้ชีวิตมากับเมืองหลวง มากับสิ่งที่เรียกกันว่าเมืองใหญ่ ๆ แล้วก็กลับมายังบ้านเกิดเมืองนอน เพื่อมาพัฒนาความเป็นอินทรีย์นะครับ ในฐานะที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับพี่พล อยากจะบอกอะไรเพื่อนพ้องน้องพี่นักการเกษตรรุ่นใหม่ๆบ้างครับ
ขอฝากเกษตรกรยุคใหม่นะครับ ขอแค่ลองเปิดใจใช้ชุดคู่หูมหัศจรรย์นะครับ และท่านจะประทับใจและก็ปลอดภัยทั้งผู้ใช้และผู้บริโภคครับ
และนี่ครับคืออีกหนึ่งต้นแบบของการเกษตรแบบยั่งยืน ที่เรียกกันว่ายั่งยืนทั้งสุขภาพ ยั่งยืนทั้งรายได้ ที่สำคัญครับ ยั่งยืนต่อความสุขที่จะมีบั้นปลายของชีวิต ที่เก็บสะสมเงินทองไว้อย่างเต็มที่ ความสุขเหล่านี้ครับมีได้กับทุกครัวเรือนที่ประกอบสัมมาอาชีพด้านการเกษตรครับขอให้ทุกท่านนั้นใช้ความยั่งยืนอย่างนี้ ต่อสู้กับความยั่งยืนด้วยการไม่ใช้เคมีมากเกินไปนักสำหรับสวนเกษตรของเรา ขอให้ความสุขนี้ยั่งยืนต่อไปกับนักการเกษตรทั่วประเทศกับ3เกลอเวอร์แพนนวัตกรรมใหม่นะครับ วันนี้เราทั้ง 3 ลาไปก่อน โอกาสหน้าเจอกันใหม่ วันนี้สวัสดีลาครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สามเกลอเวอร์แพนสูตรใหม่ ใช้ง่ายละลายไว เห็นผลทันใจ ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต ไม่มีสารพิษเจือปน เพิ่มผลกำไร เกษตรกรรมไทย ยั่งยืนยั่งยืนเย้